แฟนคลับ Official
เฮ้ยเฮ้ยเฟรมเมืองใหญ่เอ้ยเมืองใหม่ใหญ่เนาะ
เออโคตรใหญ่เลยพี่แบบ
โอ้โหมาเนี่ยก็ติดตลกเลยกูโอ้ย
คือลือ คือลือโอ้โห
เมืองนี้นี่มันค่าไฟมันเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหติดทุกสองหลาเลย
เอ้ยพวกมึงแวะไอ้นี่ก่อนไหมร้าน MFC เนี่ย
ได้พี่หิว
อ๋อใช่
เออ
พอดีเลย
พี่ได้โอ้โห
เออหิวกันยังอ่ะ
ตรงที่จอดรถใช่ไหมอะ
อยู่พอดีเลย
โอเค
โอ้
พี่เลี้ยงนะพี่เลี้ยงนะไม่มีตังค์
เออเดี๋ยวเลี้ยงเอง
นี่ดีที่จอดรถอยู่นู่นอะทางขวาทางขวาที่จอดรถนู่น
โอ้โหจอดเมืองเลยวะเนี่ย
ได้วะเนี่ย โอ้โห
เอ้ยน่าดีพี่ดีมเลี้ยงเอาไว้
จอด ไปเลี้ยงเดี๋ยวเอากุญแจ
โอ้ย
กุญแจรถกุญแจรถ
ก่อน ไป ตามสบายกำลังหิวพอดีเลย
พี่ดีม
ไปตามสบายพัก
เออ ไม่เดี๋ยว
ทำไมเมืองนี้มันใหญ่จังอะพี่
ใหญ่จริงแต่มันก็ดีอ่ะเพราะเราอยู่สตูดิโอมันก็ต้องออกมาหาอะไรบ้างเฮ้ย
อ๋อใช่พี่ใช่อุ้ย
โอ้ยเขียวอีกแล้วพี่
ไอ้ปื้ม มึงหรือเปล่านี่ใช่มึงไหม
เออว่ะ
ใช่มั้ง
อ้าว
พี่ดี
ยอมผมเอ้าใช่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวพี่จะเหนื่อยทำไม
เอ้า โทษทีไอ้เฟรมแฟนเองอ่ะไม่ใช่
ฮะ
ฮะฮะ
เฟรม เนี่ยแฟนเองนะเว้ยพี่จำได้เว้ยนี่มัน
เดี๋ยว เออพี่จำ
ไม่ใช่ไม่เคยมีอ่ะไม่เคยมี
แฟนเองเว้ย <laughs> จะเนอร์เวนเนอร์หมดเลย
เอาไอ้ปื้ม
เฮ้ย
จะเหนื่อยทำไม
มาไม่ใช่เอาไอ้ปื้มมึงมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ๋อผมมาเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะพี่เห็นว่าพี่น่าเห็นรู้สึกว่าพี่จะมาเช่าสตูดิโอนี่ผมก็เลยมา
ไม่เช่าซื้อเลย
<laughs> เอา
พี่ซื้อเลย
ซื้อเหรอ
ใช่
ไอ้ยใครบอกเช่าวะเดี๋ยวมันถือดักทืบแม่งเลย
อะไรเนี่ยมาซื้อเลยเพราะเปลี่ยนสตูแล้วไงแล้วจะมาทำงานกับพี่ไหมเนี่ย
เอ้า กูแต่ตัวเองเลยเนี่ย
อ๋อ ได้ได้พี่ได้ได้
เออแล้วเดี๋ยวค่อยลาออกที่นี่แล้วกันเออแล้วพอรู้ไหมว่าที่นี่มีใครมาแล้วมั่งอ่ะ
ผม โอเคพี่ อืมแล้วเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ก็ได้ตรงบ้านม่วงก็เริ่มมีคนมาแล้ว
ไม่อ๋อได้แต่รถโอเคเดี๋ยวค่อยนำแล้วกัน
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวนะ
รับอะไรดีครับผม
อ๋อ
เดี๋ยว
เอาไก่เอาชุดจุใจครับผม
อ๋อ
อ๋อโอเคครับ
เอา เอาเอาตังค์ไปครับเอาตังค์ให้
มึงไปทำงานอะไรเนี่ยพี่สกาย
เออ
เฮ้ย
อันนี้เอาใครจะ
ปล้นเลยพี่ ปล้นปล้นปล้น
ปน
ไม่
มึงไม่ห้ามเลยเหรอ
ปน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 
ก็
เดี๋ยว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 
คนไม่อยู่ ได้เลย
โอ้ยแมงอูเล่น GTA ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอา
เอาไปวางคืนเอาไปวาง
เอาดีมเข้าไปทำอะไรข้างในอ่ะ
เอา ก็เมื่อกี้
เอา
เดี๋ยว
เห็นคุณสกายเข้าไปข้างใน
เอาอะไรเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา
เอาละมีผีอีกแล้วมีผีอีกแล้วเพิ่งมาแท้ๆมีผีอีกแล้ว ไม่มีสิเท่าไหร่ชุดจุใจเฮ้ยชุดจุใจเท่าไหร่เดี๋ยววางให้
เอ่10 เหรียญเงินเว้ย
10 เหรียญเงินโอเค
ฮะ
ถูก
ก็ได้อยู่อ่ะไป10
อ๋อ
เหรียญเงิน
เพิ่งโปรโมชั่นเหรอครับเนี่ยทำไมถูกเลย
ชุดจุใจ เอา
ไก่ไม่ให้
ไก่สิ อ๋อโทษทีครับอ๋อครับพี่ครับครับโทษครับ
ก็หยิบอยู่รีบไปไหน
โอ้โห
โอ้โหจุใจเลยแหละอือหือ
โอ้ย
จุใจ
อือหือ
โอ้ไอ้เหี้ยมึงกะให้กู
ไก่กินทั้งลูกหัวแล้วเนี่ย
มึงกินถึงคอเลยพี่เนี่ยถึงคอเลยอะถึงคอหอยอะกินโอ้โห
กะ อ่ะไปแบ่ง
ขอบคุณครับ
คุณสกายมึงจะเอาไหมเนี่ย
เอา
เฟรม แบ่งให้แล้วไป
ครับ
เพิ่มนำขับนำอยู่เด้อ
ไม่
เอาไปกินในน้ำ
ไปทุกคน
ได้เว้ย
กันดีกว่าทุกคนเอาไก่ไปกินในน้ำ
เอ้ยถ้าพวกมึงไม่มีบ้านนี่มึงอยู่อพาร์ตเมนต์ได้นะเนี่ย
เฮ้ย
อืมพี่ดิมเช่าให้ไง
อ๋อเอ้ยมันมีอพาร์ตเมนต์เหรอพี่
ไม่เช่า เงินเดือนนั่นแหละเอาคุณสกายขึ้นกันนั้นใช่ไหมเอา
เอาโห
พวกมึงขึ้นมา
เออจะ น
แป๊บนึงีนะ
่ ท่าอย่างเฟี้ยว
แป๊บใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม่ไอ้ปื้มมึงรีบไปไหนเนี่ย อ่ะ
เอาละ
ไป
แหวนั่นนั่นนั่น
มีใครมาแล้วบ้างที่เนี่ย
อืมเนี่ยหลังแรกเนี่ยหลังแดงเลยเนี่ยงามสง่า
งานไหนวะอะไรงานสง่า
คือได้แบบนี้รู้สึกว่า พี่ซอสเนี่ย
รู้เลย
นี่หลังพี่ซอสพี่ซอสโอ้
โอ้โห
ไอ้ซ้อนเหรอ
โห
เออเข้าไปทักมันก่อนไหม
วันแรก
ไม่เดี๋ยวนะ
วันแรกรู้สึกว่าน้อยไปกว่านี้นะ
แล้วมันทำงานอะไร หรือเราทำงานที่สตูเอาไปหามาที่ปั๊มดิ
เขาทำปั๊ม เขาทำปั๊ม เออเออ
ปั๊มอยู่ไหนอะ
โอ้โห
เออว่าจะปล้นบ้านหน่อย
ไม่ปนไอ้
โอ้โห
ขึ้นมาเออไปปั๊ม
ปล้นบ้านคน
ปั๊มอ๋อนี่ไงเจอแล้วปั๊มอยู่นี่
เอา เอาล่าสุดรถผมกลายเป็นของพี่สกาย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ไอเดี๋ยว
เดี๋ยว
พวกมึง
คุ้น
คุณหน้าคุณนะเนี่ย
หืม
มึงมาเป็นยามตั้งแต่เมื่อ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
ไหร่เนี่ย
เป็น
มา
เป็นตำรวจพี่
ตำรวจไม่ใช่ยาม
เอาตำรวจเหรอ
ตำรวจเป็นตำรวจครับเป็นตำรวจใช่
มาประกันตัวครับมาประกันตัวพี่ผมครับ
ไหนวะใครอยู่ข้างในวะ
ใช่ ไอ้ไม่มี
มา
ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอ
เนี่ยประกันทุกคนเนี่ยเอาเข้าคุกเลยเนี่ยคนเนี้ย
เนี่ยครับ
เดี๋ยวมึงมาเป็นตำรวจมึงนี้แล้วมึงไม่ทำงานกับกูแล้วเหรอ
เอาไป
ทำแต่ว่ายังสตูยังไม่เสร็จไม่ใช่เหรอ
ทำได้ก็เป็นตำรวจควบคู่ไปด้วยไง
อ๋อเออสตูอยู่ตรงนี้ไงยังไม่เสร็จเลย
เออ
แล้วเป็นไงบ้างเนี่ยมาอยู่กี่วันละหรือกี่เดือนละ
ก็หลายวันแล้วพี่เป็นสัปดาห์แล้วถึงสัปดาห์แล้ว
สัปดาห์ได้แล้วมั้ง
อ๋อ
รอสถานีสร้างยังไม่เสร็จเลย
เออพี่ไปได้แล้วนะปล่อยมันไว้ในนั้นแหละ
โอเคก็ได้ไปพวกเราไป
ไปไปไป
ได
เงินไม่ได้เออ
้
เดี๋ยว
ไปไปไปพี่สกายไปไป
ขึ้น
เดี๋ยว
เจอกันเจอกันเจอกัน
ไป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 ได้รถฟรีด้วย
ขังแม่งไว้เนี่ยแหละ
เดี๋ยวผมดูแลเปิ้ลเองพี่
โอเค
โอเค
ไปละ ปั๊มอยู่นี่เอง
โอ้
ปั๊ม
เอ้ยลงทุนนะพี่
เอ้าอ๋อนี่ไง ซอสมึงเปล่าวะ
โอ้โห
อืมอืมอืมอ่ะเอาพี่สวัสดีครับ
เอ้ยทำอะไรวะนั่นน่ะ
อ๋อก็นั่งเฝ้ากะพี่
ทำอะไรอ่ะได้เงินเยอะเปล่าวะ
เดี๋ยวพี่ซอสพี่เป็นเจ้าของพี่เป็นเจ้าของปั๊ม
อ๋อ
เออ
อ่าใช่ครับพอดีไม่มีคนมาทำงานเลยอะก็เลยต้องทำเอง
อ๋อ เอองั้นเออไหนๆก็ไหนๆละเติมน้ำมันให้หน่อยดิซอสเท่าไหร่อ่ะ
เออ
ฟรีฟรี
เต็มถังเท่าไหร่
เออ100พี่
100มันเมืองนี้มัน
อันนี้ผมจ่ายให้เอง
จ่ายไปเออ
อู้
ไอ้มันค่า KFC ป่ะ
ใช่ที่กูจ่ายไปเมื่อกี้แหละคุณสกาย
โอ้โหกินฟรีชัด
เพราะมันก็เหมือนดีมจ่าย
ใช่ อ่ะ
ครบยังครบยัง
เหยียบสี่ปื้มกูชนมึง
ครบแล้วครบแล้ว
เอา
ตายห่าพอดีเนี่ย
ๆเฮ้ย
ดับเครื่องด้วยดับเครื่องด้วย
ผม
ดับเครื่องเอากุญแจคาไว้ก่อนก็ได้ เติมครับเติมครับ
ระวังตุ้มเด้อ
เออแถวนี้มีใครที่เราพอรู้จักอีกไหมอะซอส ที่เนี่ย
เออพี่เคยไปตรงไหนมาบ้างแล้วอะ
มี ก็สถานีตำรวจไปมาแล้ว MFC ไปมาแล้วบ้านเองก็ไปมาแล้วด้วยแล้วก็ในที่นี่
อ๋อ อ้าวพี่เราไปดูบ้านคนอื่นยังอะ
บ้านคนอื่นเดี๋ยวไว้ดูทีหลังอ่ะแต่มีใครทำงานอะไรตรงนี้อีกไหมแบบเองอ่ะ
อ๋อ อ๋อแถวริมสระเอ้ยริมหาดมันมีร้านร้านหนึ่งพี่
ริมสระ
มีของดี
รอเออเดี๋ยวไปพี่พวกพี่รู้จักใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลองไปดูพี่ใช่ผมั้
โอเคงั้นโอเคง นเดี๋ยวพี่ไปก่อนเด้อเดี๋ยวมาอีกทีนึง
อ๋อ
โอเคครับ
โอเคเจอกัน
โอเคเจนพี่เจน
ไป ขึ้นมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาแวะใหม่
โอ้โหพี่สกายนั่งอย่างเท่
ได้ครับผม
แน่นอน
เฮ้ยตำรวจอะไฟเปล่า เดี๋ยวครับ
พี่ใจเย็นบ้าน
เฮ้ย
มา
เขาอยู่
มันชุบ
ลง
ตรงนี้พี่
กลางไงวะ
มาลงมาดีกว่ามา
มาใจเย็นครับตำรวจครับ มันเป็นตำรวจ
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ตำรวจทำร้ายประชาชน
จากตัดต่อนี่ไปเป็นตำรวจซะแล้ว อะไรกันมันเนี่ยริมหาด
แล้วเราอ่ะ
เออรถแรงกว่าเว้ย
นี่ไงเนี่ยศัตรูเราแต่ยังเข้าไปไม่ได้ยังสร้างไม่เสร็จ
โห
เสร็จประมาณ 80 80 90% ละ
ที่จอดรถอ่ะ
พี่เวนมีคนมาหาเอ้ยเตือน
เอ้า
เอ้ยเตือน
นั่นไอวินเลยนะเอาลงรถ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 
เตือน
มาล่าสมุนไพร
หมาล่าสมุนไพร เฮ้ย
ร้านบูดไปพี่
เน่าแน่เลยพี่
เอ้ยเอ้ยรถเดี๋ยว
มึงมาถึงขั้นนี้เหรอเนี่ยวิน โอ้เฮ้ยเสิร์ฟหน่อยดิวินเร็วหิวอ่ะมาไกล
ทำไมวินไม่พูดเลยอ่ะ
เสิร์ฟเหรอเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
เอ้ยพูดไม่ได้อะพูดไม่ได้อะพูดไม่ได้
เป็นใบเอ้
เขา
พูดไม่ได้
ยวิน
อายเปล่าเขาอายอะไรอ่ะเออ
พูดไม่ได้อะ
ใบแดกแล้วเฮ้ย
เอาอะไร
เอา เอาไปเด็ก
ละเมอแน่เลย เขา
เขา
ใบ
ละเมอ
อาจจะหลับอยู่
แดก
ไม่อยู่ใช่ไหมปล้นเลยละกัน
เตือนเฮ้ย
แป๊บหนึ่งครับคุณลูกค้าครับผม
เร็วๆหิว
ละเมอแน่เลย
เออหิวกินอะไรพี่
กินอะไรก็ได้โอ้เป็นไงบ้างเนี่ยไม่
เอาร้านขายมาล่า
เออ
ได้เจอกันนานเลย
พี่เป็นใครเหรอ
นี่พี่ดีมเลยนะพี่ดีมเลยนะพี่ดีม
คุณเป็นใครเหรอครับเนี่ย
โอ้โหมึงจำ
อ่ะพี่ดี
อะไรมึงเนี่ยมึงใครเนี่ย
มอ่ะพี่ดีม
เอ้ย
ไม่รู้จัก
เร็วๆเอาเร็วๆมาล่าหน่อยเร็วๆเอ้ยวิน
อ่า พี่รู้ป่าวว่าหม่าล่าผมอร่อยมากพี่เขาเอาหม่าล่าผมไปทำซีรีส์ด้วย
ไม่อะเฮียหมาไม่แดกเฮีย
อะไรนะ
ฮะเปล่าไม่มีอะไรยังไม่เคยกินเลย
นี่นี่นี่พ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 ี่ร้าน
โอ้ย
รีบทำ
ผมมีเลย
ไม่รีบทำไม่รีบทำเอาทุกคนขึ้นไปนั่งเดี๋ยวกูเลี้ยง
ไม่ร้านผมมี
อะไร
เองวันเนี้ย
โห หุย
เฮ้ยนั่นอันนี้พี่ดิมเลี้ยง
สุดยอดนั่งเลยวัวโต๊ะจ่าย
มา
นั่งข้างๆดีกว่าเดี๋ยวกูจ่าย
<laughs> นั่ง
อ่านั่งตรงนี้แหละ
นั่งข้าง
เชิญคุณสกายก็นั่งสีปื้มมานั่งเร็วๆไอ้ปื้มเลี้ยงเว้ย ไก่ยังไม่ทันแดกเลยไอ้เหี้ยกินหมาล่าซะละเอาโอ้โห
โอเคได้ ได้
โยนไปสักไกลเลย
อ๋อโอ้โหไอเบมไอเบม
เอาไปก็อยู่ตรงนั้นเฉยๆดิ
เฮ้ยหมาล่านานจังวะเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยนี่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 เจ๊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 อันนี้ของฝั่งนู้นอันนี้ของพี่ของอันนี้พี่พิเศษเลยอันนี้นี่อันนี้
ผมมึงให้ก
โอ้ย
โอ้โห
ูไม่ใช่ควายไอชิบหายกูต่อย
ต้นท่อม โอ้
ไม่
อ๋ออุ้ย
ต้นท่อมเลยนะ
ของดีเดี๋ยวพี่เก็บไว้โอ้ขอบใจมาก
ร้านนี้เอานี่พี่เรามาตำรวจนะพี่ตำรวจเมืองนี้แม่งดุไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็
เฮ้ยถูกกฎหมายแล้วกินแบบเป็นใบได้
คนรู้จักเรา นี่มันกัญชาไม่ใช่ท่อมชิบหาย
อ๋อเหรอ
เอา
เอาไป ไปละเด็กชาย
เฮ้ยตำรวจอยู่นี่เปล่าวะ
ไอยเดี๋ยวไอวินเดี๋ยวไอวิน
คุณตำรวจบ้าบอ บ้า
ยังมีใครที่แบบว่าพอรู้ไหมว่าเมืองเนี้ยแบบไอที่ละดีเคฟิล์มอ่ะ มีใครยังอยู่ที่นี่อีกไหม
พี่ พี่ผมมีเรื่องจะบอกพี่
ว่าไง
ออมสินจมน้ำตายแล้วพี่
ฮะ
ๆฮะ
ออมสินออกมาตกปลาพี่แล้วออมสินก็หายไปเลย
จมน้ำตาย
มึงดูแฟตแจ็คมากเกินไหมเนี่ย
เออ
จริงปะเนี่ย
พี่ลองว่ายน้ำพี่ลองวิ่งลงน้ำดูพี่เผื่อพี่จะเจอออมสิน
ไหน
แล้วมันจมน้ำตายแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วนั่นใครอ่ะ
ฮะ ผีออมสินพี่ผีออมสินแถวนี้ผีเฮี้ยนพี่
บ้าหรือเปล่า
ว่าทำปะ
นู่นเขาอยู่นู่นพี่
เดี๋ยว นะ
เอาแล้วแยกร้านกันเหรอ
เปิดร้านแข่งกันเหรอ
เขาไปขายเสื้อผ้าครับ
อ๋อ
โอ้พี่เสื้อผ้าเยอะ
เอ้ยได้เช็คพี่ออมสินหน่อยไปบอกแป๊บนึง
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่มานะ
ไอ้เปิ้มเงินไปเปล่า
ไปเดี๋ยวพี่มาไปหาแวะออมสินไปคุณสกาย
จะกลับให้พี่200
อ๋อ200อ่ะไม่ต้องทอน
โอ้โห
ไป
มันถึงวันนั้นอ่ะ200
เฮ้ยพี่ครบดีกว่า11 บาทนี่นะเดี๋ยว
ไม่เมืองนี้มันตีเป็น100อ๋อเอาไปอีก
เราเดียวตั้งแต่เมืองเก่าแล้ว
น่ะข้างหลังอ่ะ
สกายคนเปล่า
หลอกเด็กตัง
คนทำไม
เอ้ยนี่มันร้านเสื้อแฟชั่นเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยคุณสกายเหมาะกับสีนี้เนี่ย
สีเขียวแน่นอน
ผมต้องสีม่วงแล้วเฮ้ยแม่ค้าป้า
ครับ
เจ๊อยู่เปล่าโอ้โหไม่ได้เจอกันนาน
เอ้า
เปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ย
ได้ข่าวว่าตายแล้ว
เห็นไอ้บิน
คนตายมันพี่วินไม่ใช่
พี่ออม
ไม่
พี่ออมพี่วินแจ้งพี่ด้วย
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละ
โอ้โห ออมสินพี่ซื้อเสื้อหน่อยเดียวเอาเสื้อสีม่วงอ่ะ
สีม่วงเหรอพี่งั้นแป๊บนะเดี๋ยวแป๊บให้
โอเคครับ ไหน
หมดแผงเลยพี่
แต่เสื้อสวยนะไปรับมาที่ไหนเนี่ยออมสินฮะ
ตัวนี้สวยพี่สีชมพูเนี่ย
เฮ้ยบ้าหรือเปล่า
รับมาจากคลองผมแน่เลย
มีสีม่วงอยู่2แบบอ่ะ
ไหนแบบไหน
มีเสื้ออีสีขาวเปล่า
เอาอันนี้
โอเค
พี่ออมสินมีชุดเปล่าตอนนี้ผมเหมือนกินสกินเดินได้แล้วเนี่ย
ตัวละเท่าไหร่ครับขายยังไงครับ
โอละ50 บาท5 เหรียญเงิน
5 เหรียญเงินผมมีแต่เหรียญทองอะตอนเนี้ยเท่ากับ
งั้น
นี่ผม
เฮ้ยเท่
อ้าวพี่ดีมาไป
นี่
ตัง
พี่ดีมสวยว่ะตอนนี้สวยจริง
เอ้ยซื้อเลยซื้อ
ออมมีสีขาวไหมสีขาว
สีขาวเหรอ
ไม่มี
สีขาวไม่มีอ่ะ
อ๋อเรียบร้อยหมด
มีสีอะไรบ้างอ่ะ
สีน้ำตาล
อ้าวมันเหลือเนี่ยสีเหลืองโอ้แชทเด้งนี่ไงไอ้นัทถามว่าถึงหรือยัง
ผมคนเปลี่ยนเสื้อป่ะตอนนี้เหมือน green screen เดินได้
อยากได้สีใดลองพูดมาก่อนถ้ามีเดี๋ยวให้
นั้นพี่เอาสีขาวกับสีส้มแล้วกันเดี๋ยวขากลับค่อยมาเอาแล้วกัน
มีสีส้มมาแต่ไม่มีสีขาวอ่ะ
สีส้มมาสีส้มมา
ส้ม
ไอ้ปื้มยืมก่อน5 บาทเอ้ย50 บาท
รีบเคลียร์นะเดี๋ยวลงไปรอข้างล่างเดี๋ยวจะไปหาไอ้นั้นละไอ้นั้นมันเร่งกันเนี่ยทักมาอยู่นั่นแหละ เอาเดี๋ยว โอ้โหมีคนตกปลาเว้ย
เอ้ยอะไรเนี่ย
พี่ไปพี่ดี
ไป
ขึ้นรถ
เดี๋ยวไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวไปไหนเฮ้ยเดี๋ยว
ไปแล้วเจอกัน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 
เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยว
โชคดี
ไปไหน
เอาเฟรมตกรถดีเฟรม
เอา โอ้ยไอ้หำน้อยอยู่ไหนเนี่ย
บอก บอกแล้วเข็มขัดไม่รัดละเฟรมโอ้
เอามันนั่งอยู่ท้ายกระบะ
มึงจะไปไหนมาดิ
ขึ้นมาเร็วๆไอ้เฟรม
ไหน มึงจะไปไหน
ขึ้นมาสิเฟรม
มึงจะไปไหนเฮ้ยมึงจะไปไหนเฮ้ยเดี๋ยว
ไปแล้ว
กระบะไม่แน่นนะพี่ด้านหลังอ่ะกิ่งเลยเมื่อกี้
เออเว้ยเมืองนี้ฮะ
แม่งเสื้อร้านออมสวยมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
สีสดอะ
แต่เมืองนี้ขนาดคนน้อยนี่ยังคึกคักนะเนี่ย ไอ้นัทบอกว่าอยู่ซอยไหนสักแห่งหนึ่งเดี๋ยวนะ
ซอยนี้หรือเปล่าพี่ปื้มอยู่นะ
ไอ้ปื้มรู้ไหมว่าบ้านไอ้นัทอยู่ไหนอ่ะ
ผมก็ไม่เห็นเนี่ยผมหาอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
ซอยนี้ป่ะ
น่าจะหลังนี้ไหมเพราะมันเคยลง story อยู่อ่ะ
แต่หลังนี้สวยมากเลยเนาะ
เดี๋ยวหาที่จอดก่อนเชี่ยบ้านมันไม่มีที่จอดหรอวะอ่ะจอดนี่ก็ได้
จอดเถอะพี่
ใครครับ
เอ้ยพี่เอง
หลังแล้ว
น้องชายมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้เจอตั้งนานก่อนนะพี่ก่อน
ก่อน
ไม่ได้เจอตั้งนานเป็นไงบ้างพี่
สบายดีอยู่กับคุณสกายเนี่ย
ไอ้นัท
มันอยู่นี่
เอาเปลี่ยนทรงผมเหรอ
เออเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ยเราเนี่ย
โอ้โหน่ารักขึ้น
ร้านไหนเนี่ยจะไปเปลี่ยนบ้างเนี่ยอยากเปลี่ยนทรงผมอยากเปลี่ยนเสื้อไปให้หมดเลย
ทำตอนอยู่เมืองนอก
อ๋อเหรอเดี๋ยวว่าจะไปบ้าง
ใช่
อ้าวพวกคุณไปทำอะไรหน้าบ้านผมเนี่ย
ตลกแดกแล้ว
เอาละ
เอ้ยนี่พวกพี่เข้าไปได้ไหมเนี่ย
ได้ตามสบายเลยพี่
เชิญเลยเชิญเลยนำเลยนำเลยนำเลย
คำนี้ชอบมากตามสบาย
โอ้ย
โอ้โหปิดประตูหน้าเลย
จะทำของรกเลย
ไม่รกไม่รกแค่มาดูเฉยๆแล้วเดี๋ยวก็กลับแล้วโอ้ยออกแบบใครออกแบบให้ออกแบบเองปะ
ออกแบบเองออกแบบเอง
เช็ดเข้สวยจัด
นะหลังเนี่ย
ใช้เวลาสร้างนานไหมเนี่ย
ก็นานอยู่อะ
งบเท่าไหร่วะเนี่ย
เอาเรื่องว่ะ
มีห้องแต่งเสื้อด้วยแต่งตัวด้วยแต่งเสื้อ
บ้านมันสวยจริงโอ้โหยังไม่ได้ไปดูบ้านใหม่กูเลยว่ะ
บ้านใหม่ผมจัดการเรียบร้อยแล้วพี่
อ๋อเหรออ๋อโอเค
ใช่จริงๆผมรับงานอยู่3งาน
งานอะไรบ้างอะ
2งานดิทำเซเว่นแล้วก็ไอ้ก่อสร้าง
เอาแล้วเองไม่ได้ทำกับพี่เหรอทำต่อไหมรอสตูเปิด
ได้มีปัญหา
โอเคได้
ร้านเราบ้านกูที่กูสั่งไว้อะบ้านกูที่กูสั่งไว้
บ้านเหรอเรียบร้อยอยู่ในซอยนี่แหละ
สั่งเป็นข้าวมันไก่
โอเคงั้นเดี๋ยวไปส่งคุณสกายก็ได้อ๋ออยู่นี่เองนี่ใช่ไหม
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
นี่คุณสกาย
โอ้รถก็อยู่นี่ด้วย
โอ้โห
ใช่
สวยอุ้ย
โอ้
ก็สวยอยู่นะ
สุดยอด
ตามที่ออกแบบให้
สุดยอด
งามแท้ คุณสกายจะอยู่นี่เลยไหมเดี๋ยวผมจะว่าจะไปบ้านไปพักผ่อนก่อน
อยู่นี่เลยก็ได้เนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันนะคุณสกายนัดเจอกัน
สวยขนาดนี้ เจอกันครับ
อืม
อ่าไม่ผมพาไปดูเลย
ได้
ว่าบ้านอยู่ไหน
ไอ้พวกมึงสองคนยังไม่มีบ้านใช่ไหมอย่านอนบ้านกูก่อนก็ได้
ได้ครับได้
ได้ได้ครับได้ครับ
โอเค
แต่บ้านพี่ก็แคบอยู่นะ
รอ
ที่ผมออกแบบไว้ให้ใช่
แต่ยังไม่ได้ไอ้นี่เลยยังไม่ได้ซื้อเตียงเลยเดี๋ยวว่าจะไปซื้อเตียงอยู่ ไอ้เฟรมกับฮะ
ซอยแรกแถวสาม
ซอยแรกแถวสาม แถวสามแถวสาม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายซ้ายด้านหน้า
นี่นะ โอเค
ใช่ สุดซอย
อืม แต่บ้านเราก็ไม่ได้ไกลกันมากนะพี่เนาะ
นี่แหละ
เฮ้ย
ซ้ายมือ
โอ
โห
้
สวยสวยสวย โอเคลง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 
อันนี้อะไรอ่ะป้าย มะเขือเทศมีปะฮะ
มะเขือเทศมีประโยชน์กูรู้เลยใครเป็นคนเขียน
แน่นอน
ไป
ผมก็ไม่ได้ทุบออกกัน
อันนี้หรือนะจะส่งแค่นี้ก่อนนะ
เออใช่ส่งแค่นี้แหละแค่ดูเฉยว่าบ้านอยู่ไหน
ขอบใจมากที่สร้างให้โอ้สวยมากเลย
โคตรสวย
โอเคพี่ถ้ามีงานก็โทรเรียกก็ได้
ได้เจอกันเจอกัน
ผมประจำอยู่ที่บ้าน
โอเคได้เลย
โอเคเจอกันครับ
เจอกันครับ
อันนั้นมันเก่งเนี่ยพี่ดูมันออกแบบดิ
สวยมากเลยอ่ะ
อุ้ย ฝั่งนี้ชอบพี่
อันโอ้โห
ไม่ได้แต่
โอ้โหของโปรดพี่ดีมเลย
ใช่แต่มึงอะต้องหาบ้านแต่ตอนเนี้ยมึงอยู่บ้านกูก่อนก็ได้ชิวๆ
หมดหลังแน่
เออพี่ดีมแล้วงบบ้านหลังเนี้ยพี่ดีมเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวยังไม่ได้จ่ายเลย <laughs> ช็อตช่วงนี้ช็อต
ถึง10 ล้านปะเนี่ย
ไม่ถึงหรอกมันก็เล็กอยู่อ่ะ ก็เดี๋ยววันเนี้ยเอาช่วยไปออกไปซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้วกันซื้อเตียงนู่นนี่นั่น วันเนี้ยแล้วเดี๋ยวมานอนกันไปเดี๋ยวเอาไปซื้อเลยก็ได้ไป
ได้เลยพี่ได้ เฮ้ย
มาปิดประตูด้วยนะ
เพราะว่าผมจะเก็บตังค์สักครึ่งปีอะพี่แล้วก็ค่อยสร้างบ้าน
อยู่บ้านพี่ก่อนก็ได้ชิว
ได้ครับได้
ๆอ้าว มึงก็
ไอ้เปียกมึงอย่าขับวะเนี่ย โอ้ยรถชนตาย
อุ้ย
เดี๋ยวต้องไปถามพวกไอวินกับออมสินก่อนว่ายังไง
พี่การบ๊ายบาย
ร้านมีร้านไอตรงไหนบ้างเอาอยู่นี่
จางผ่านไปแต่ละวันก็ทำแบบนี้เป็นวนลูปหยิบมวนจุดไฟและก็สูบมันคิดถึงเธอจนจิตแทบหลุดพอมีโควิดแม่งเหี้ยสุดๆทำให้เราห่างกันเราคงต้องรอไปอีกนานเลยพอมีโควิดระบาดอีกแล้วก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เจอกันเลยทรมานแบบบอกไม่ถูกแต่ก็คิดถึงเธอที่สุดจะทำยังไงก็เอาไม่อยู่ความคิดถึงที่ไม่มีสิ้นสุดแต่อย่างน้อยก็ได้โทรกันเห็นผ่านโทรศัพท์ทุกวันหลังจากนี้แล้วก็คงต้องอดทนรอวันนั้นโรคโควิดมันซาลงแล้วก็คงได้เจอกันฉันรู้ว่าเธอคิดถึงเหมือนที่ฉันคิดถึงเธอแค่จะได้ยินเสียงของเธอ